ไข่ดาวซอสเทริยากิทำง่ายได้สุขภาพครับ เราจะมาทำไข่ดาวซอสเทริยากิ ไข่เพื่อสุขภาพก็จะเป็นแบบต้องทอดไข่แบบไม่มีน้ำมัน ไม่ใส่น้ำมัน
ค่ะ
กระทะเราร้อนแล้วใส่ลงไปเลย
อืม
คือมันจะใช้เวลานิดนึงนะพี่เพราะมัน5ฟอง ถ้าฟองเดียวก็เสร็จไปแล้ว ถ้า5ฟองก็ให้เวลากับมันหน่อย
โอ้โหแล้วไม่มีติดเลยนะคะ
ที่มาโชว์ ไม่มีเลยแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำมันเลย
ไหลลื่นเลย
ใช่ ทีนี้พักไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวมาทำซอสกัน ทีนี้ซอสก็ขออนุญาตใส่น้ำมันนิดนึงเพราะว่ามันเพื่อความอร่อยแล้วเราผัดหอมใหญ่ก่อนเราผัดหอมใหญ่ หอมใหญ่เนี่ยต้องผัดให้มันสุกมันถึงจะหวานมันถึงจะอร่อยนะเวลาหอมใหญ่ถ้ามันไม่สุกอ่ะเวลากินแล้วมันจะเผ็ดร้อนใช่ไหม เราผัดให้มันใสเลยนี่ครับใส่ซอสเทริยากิลงไปใครกินรสจัดก็เยอะหน่อยใครกินรสอ่อนก็น้อยหน่อย แล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยพี่เพราะว่ามันจะกินแบบน้ำขลุกขลิกถึงจะอร่อยเหมือนข้าวหน้าเนื้อตัวเนี้ยมันจะเหมือนเวลาพี่กินข้าวหน้าเนื้ออาหารญี่ปุ่นแล้ว แบบนี้เลยแล้วผมก็เอาใบเดิมเนี้ยกลับมาตั้งให้ร้อน ผมเอาซอสนี้ราดเลย
อืม
อ่ะหอมไหม
หอมมากค่ะ
น่ากินไหม ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยใช่ไหมคล้ายๆกับข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นแต่ใช้ไข่อ่ะนี่เลยแล้วดูกระทะนะ
น่ากินมาก โหแล้วไข่ร่อนออกมาเลยเป็นแผ่นเลย
มัน healthy กว่า
ใช้ไข่ได้เลย
มัน healthy กว่าถ้าเรียกว่ากินเนื้อที่มีไขมันกับกินไข่แบบนี้แล้วเป็นไข่ที่ทอดโดยไม่ใส่น้ำมันตัวนี้คือ healthy กว่าเยอะมาก healthy กว่าเยอะมากแต่คุณก็ยังได้กินรสชาติในแบบญี่ปุ่นอยู่เสร็จแล้วครับไข่ดาวซอสเทริยากิยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครสนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้เนี่ยมีพิกัดอยู่ที่ใต้โพสต์หรือโทรมาที่เบอร์
0839988365 ค่ะ